สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพามาดูการกางสแลนยังไงนะคะ คนเดียว ลองมาดูกันนะคะว่าจะสำเร็จหรือไม่ ไปกัน อันดับแรกนะคะ มีสแลนแล้วก็เชือก แต่สแลนนี้เราจะรื้อออกนะคะ เพราะว่ามันยาวมาก เรามีสแลนสั้น ๆนะคะ ที่มัน พอดี อันดับแรกคือผูกเชือกก่อน ผูกมุมนะคะ ทั้งสี่มุมเลย แหนแดงนะคะจะชอบร่มนะคะ ก็คือจะไม่ชอบแดดจัด แดดแรงนี่คือไม่ได้เลย แต่ถ้าแหนแดงที่อยู่ร่มๆนะคะเขาก็จะเขียว แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะ บวกกับเรามีน้ำตลอด น้ำไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะคะ หนึ่งข้อมือประมาณนี้ค่ะ หนึ่งฝ่ามือ ฝ่ามือแบบเหยียดค่ะทุกคน <laughs> ใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ปุ๋ยคอก เดือนละ 1 กระสอบ หรือถ้าเราสังเกตดูว่าแหนแดงของเรา มันอยู่ที่ร่มแล้วไม่เขียวมาก ไม่ขยายพันธุ์สักทีนะคะ ให้เราเติมปุ๋ยได้เลยนะ ทางที่ดีนะคะ แนะนำว่าให้หาปุ๋ยคอกมาใส่ 3 กระสอบ 100ค่ะ ถ้าซื้อตามแถวบ้านเรานะคะ ตามต่างจังหวัดเราบ้านเรานะคะ มีขายอยู่ อันนี้คือเราตักไปแล้วนะคะ เหลือไว้1/3ของบ่อเพื่อที่จะให้แหนแดงนะคะ เจริญเติบโตขึ้น
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ